ก็บทกวีก็มีอยู่หลายแนวนะครับ มีทั้งแนว ว่าธรรมที่ดีงาม แนวความรัก แนวธรรมชาติอะไรไป และก็มีอีกแนวหนึ่งที่ค่อนข้าง ดุเดือดหน่อยก็คือแนวการเมืองนะครับ การเมืองถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะครับ แต่เผอิญว่า เป็นสังคมที่ค่อนข้างสำคัญและก็โดดเด่น เป็นนกลไกที่ควบคุมสังคมทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง ก็คือการเมืองนั่นเอง ฉะนั้นทุกประเทศในโลกนี้มักจะ ไม่เกิดความยุติธรรมในวงการการเมืองอยู่ เพราะว่า ผู้ปกครองมักจะเอาเปรียบผู้ใต้ปกครอง เป็นทฤษฎีตายตัวเลยนะครับ โดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนาทั่วไป รวมทั้งประเทศของเราด้วยก็ยังอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคนยากคนจนซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศนี่ ก็เปรียบเสมือนทาสของแผ่นดิน แม้ระบบทาสไพร่จะ หายไปจากสังคมนานแล้วก็ตาม แต่โดยความเป็นจริงแล้ว ก็ยังมีให้เห็นอยู่โดยรูปธรรมนะครับ โดยทฤษฎีอาจจะหมดไปแล้ว แต่โดยรูปธรรมที่ยังเห็นอยู่ในความจริงทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นจึงมาฟังบทกวีที่มีชื่อว่า ควายของแผ่นดิน <laughs> ก็ควายก็เปรียบเสมือน ทาสเปรียบเสมือนคนยากคนจนนั่นเอง ก็ลองมาฟังดูเป็นอย่างไรครับ <coughs> เป็นสัตว์เลี้ยงซื่อบื้อที่ซื่อสัตย์ ใช้แรงงานเจนจัดถนัดบ่า แบกคราดไถกรำงานเนิ่นนานมา ไม่ต้องใช้ปัญญาเพราะว่าสมองกลวง สู้ลำบากตรากตรำทำงานหนัก ไม่เรียกร้องความรักความเป็นห่วง รับผิดชอบ เป็นความหวังคนทั้งปวง ซื่อสัตย์ไม่หลอกลวงใครต่อใคร ไม่ทรยศโกงกินจนสิ้นชาติ ไม่โอ้อวดวางมาดจนหน้าหมั่นไส้ ไม่เหลี่ยมจัดซุกอุบายอยู่ภายใน ซ่อนดาบไว้คอยทีมีเล่ห์กล เป็นประเภทตัวโตแต่โง่เขลา <coughs> สมองเบาปัญญาอ่อนนอนสับสน ไม่ทันเกมมุ่งร้ายอุบายคน ที่เห็นแก่พวกตนจนน่าชัง เป็นเพียงควายเขลาขลาดทาสแผ่นดิน ที่ก้มหน้าหากินเป็นบ้าหลัง ไม่สนใจใครเอาเปรียบไม่อยากดัง ใครกดคอขี่หลังก็ช่างมัน เป็นแค่สัตว์ชั้นต่ำกินรำหญ้า ไม่กินดินกินป่าไม่บ้าฝัน หมดประโยชน์ใช้งานเขาผลาญชีวัน ความยุติธรรมเป็นอย่างไรไม่เคยรู้